I am survival. I am survival. In game last day on earth. My name all I see is enough.
สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อเกม Last Day on Earth Survival นะครับผม ช่วงนี้เริ่มตันๆเนาะ เพราะว่ามันอยู่ในช่วงงานแฟร์แล้วเราไม่รู้จะทำอะไรกับงานแฟร์แล้วไง จะไปลุยโซนหิมะก็เดี๋ยวกลัวจะเบื่อกันเพราะว่าทำไปหลายคลิปอยู่ ดังนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนไปเปิดป่าดิสกันนะครับ เพราะว่า พอผมอะ quest การปล้นนะเหลือแค่ quest ตามหาระเบิด C4 คือระเบิด C4 มันจะหาได้ประมาณไม่กี่จุดนะ ก็คือยอดแหลมหินปูน ที่จะเจอแต่ว่าโอกาสเจอมันก็น้อยเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นของที่ drop แบบหายากอะ แต่ถ้าจะให้เจอแบบง่ายๆเลยก็คงต้องไปเปิดป่าดิสนะครับที่บังเกอร์อัลฟาก่อนนะครับ ก็เผื่อมือใหม่ที่ไม่ทราบว่าป่าดิสคืออะไรเดี๋ยวคลิปนี้จะพาทุกคนไปดูกันนะครับ ระหว่างนั้นเดี๋ยวผมขอแวะหลายที่หน่อยนะก็คือ1จะแวะไปที่ถิ่นฐานก่อนนะเพราะว่าตอนนี้ถิ่นฐาน ผมต้อง หลอมเหล็ก แล้วก็เลื่อยไม้ไว้ ให้ได้เยอะๆเพื่อที่จะ ปรับปรุงนะครับอัปเกรดห้องแล้วก็วางเครื่องจักรที่สามารถ วางวัตถุดิบได้เยอะขึ้นอะไรแบบเนี้ยนะ ไอ้ผลิตวัตถุดิบให้มันได้เยอะขึ้นนะ เพราะตอนนี้ยังผลิตลวดแท่งไม่ได้นะครับ แผ่นไม้กระดานเนี่ย ก็ยังไม่ได้แต่ว่าเดี๋ยวจะสะสมพวกเศษลงเศษเหล็ก เศษขี้เลื่อยไว้ก่อนเพราะว่ามันน่าจะได้ใช้ในอนาคตอีกเยอะ กับการทำไม้แผ่นนะครับ พอหลังจากนั้นเราก็จะไปที่ฟาร์มลำห้วยกันนิดนึงเอาตุ๊กตาไปเติม ไม่แน่ใจว่าวันนี้เนี่ยมันจะได้ถึงไอ้นี่เลยไหม ถึงเขาเรียกว่าเพิ่มเลเวลไปอีก1เลเวลเลยไหมเพราะว่า ถ้าได้1เลเวลเดี๋ยวเราจะเอาตัว งานแฟร์ไปแลกนะเผื่อจะได้ของดีๆกับเขาบ้างนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยแวะไปที่ป่าดิสนะ ทีนี้ถ้าใครแบบ ทำถิ่นฐานได้ ประมาณผมแล้วนะครับหรือแบบใกล้ๆแล้วก็คือสร้าง ค่ายแคมป์อะไรแบบนี้นะที่พักไว้หลายที่แล้วแบบนี้อย่าลืมมารับของฟรีที่ตรงนี้นะ ส่วนตรงนี้ก็มา สุ่มทหารรับจ้างครับ นี่นาโอผมเหลือนาโอมีคนเดียวอ่ะ เนี่ยมันไม่ drop ให้เลยแสดงว่า เราอาจจะต้องปลดล็อกอะไรบางอย่างก่อน ถึงจะปลดล็อกให้นาโอมีหลุดออกมาหาเราเนี่ยครับ นาโอมีก็คือเจที่ใช้โดรนในการ โจมตีต่อสู้อะไรแบบนี้นะ ทหารรับจ้างเอาไว้ใช้ทำอะไร ทหารรับจ้างนี่เอาไว้ใช้ในการสำรวจนะครับ ออกสำรวจ ก็คือการใช้รถมินิแวนในการสำรวจนั่นแหละ อันนี้ขาดอะไรบ้าง เห็นไหมผมก็มาเลื่อยไม้หลอมเหล็กหลอมอะไร <laughs> ทุกวันนะทุกคน แต่วันละครั้งเองไง แต่จริงๆวันหนึ่งมันทำได้ 3-4 รอบอะ แต่ผมแบบ อย่างที่บอกครับว่าช่วงนี้ เริ่มมีอาการหมดไฟ เริ่มมีอาการหมดไฟกับการทำคลิป แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปหาไฟมาเติมได้ครับ ไม่ต้องมาจุดนะ <laughs> ทุกคน เดี๋ยวไปหาไฟก่อน หรือเราเล่นแล้วมันเริ่มตันก็ไม่รู้นะ เพราะว่าเราทำคลิปไปเยอะมากไง มันก็เลยจะไม่ค่อยมีคอนเทนต์ให้รับชมเท่าไหร่ แล้วมันก็ไม่ค่อยจะมีอีเวนต์ใหม่มาเพิ่มไง ส่วนใหญ่ก็จะวนอยู่ที่การ อะไรอะ โซนหิมะบ้างนะครับโซนขนส่งบ้าง ตอนนี้เดี๋ยวโหลดเกมใหม่มาแล้ว ชื่อเกมว่า Playday เดี๋ยว อาจจะทำสลับกับเกมนี้แล้วกันนะครับ ยังไม่แน่ใจนะ อันนี้แค่คิดไว้เฉยๆ ถ้าเล่น Playday ก็ ถ้าลงคลิป Payday ก็อาจจะเล่นเกมนี้ไปก่อน แต่ว่ายังไม่ได้อัดคลิปไง สลับกันลงอะไรแบบเนี้ย แต่เกมนี้ก็ยังคงเล่นอยู่เรื่อยๆ เพราะยังไงผมต้องมาฟาร์มของอะไรแบบนี้ไง แต่ว่าก็ยังคงสอบถาม เกี่ยวกับปัญหาในเกมนี้มาได้เรื่อยๆนะ หมายถึงว่าแบบใครติดขัดตรงไหนแบบเนี้ย ถ้าสมมติผมแบบช่วยได้ก็เดี๋ยวจะพยายามตอบคอมเมนต์ให้นะครับ แต่ว่าผมไม่ใช่เป็นคนแบบตอบปุ๊บปั๊บอะไรเงี้ย แบบถามมาปุ๊บตอบปั๊บอะไรแบบเนี้ยไม่ใช่ไง คือจะมีเวลาตอบของผมอยู่นะครับ นี่เห็นไหมเจอ quest ตามหาระเบิด C4 อย่างเดียว ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็คงออกตามหาแบบ ยอดแหลมหินปูน ป่าแดงโอ๊ก แล้วก็โซนหิมะนะ แต่ผมรู้สึกว่า แต่เห็นเขาว่ากันว่าโซนหิมะก็ยัง drop อยู่นะ แต่ผมไปแล้วผมยังไม่เคยเจอ ตั้งแต่มันปรับ patch มาใหม่ก็เลย ยอดแหลมหินปูนนี่แหละ น่าจะ มีระเบิด C4 หรือแบบ ตอบโจทย์ที่สุดแล้ว แต่ถ้าแบบเร่งรีบจริงๆนะครับ เร่งรีบในที่นี้ก็คือแบบ อยากได้ภายในวันนี้จริงๆ แบบที่ผมต้องการอย่างเงี้ยนะ ก็คือต้องไปเปิดป่าดิสนะครับ เราต้องมีแผ่นดิสนี้ก่อนนะ เห็นป่ะ แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็ยังเอาสามารถเนี่ยเอาเล่นบังเกอร์ในโหมดง่ายก็ได้หรือโหมดยากก็ได้นะครับ ถ้าโหมดง่ายเนี่ยเราก็เอาตั๋ว แดงเหลืองเขียวเนี่ยไปมอบกับทหารที่อยู่ในห้องเปิด terminal นะ แต่ถ้าใครชอบเล่นโหมดยากก็เอาพวกสร้อยคอสมุด แล้วก็บ้งเนี่ยครับเนี่ยที่ผมเตรียมไว้เนี่ยไปเติมที่ทหารในห้อง terminal ก็ได้ นะครับ ก็เหมือนกับการสะสมแต้มนั่นแหละ เติมจนกว่าแต้มมันจะ level up เลยแบบเนี้ยมันก็จะ drop ให้นะครับ แล้วเราก็เอาไปเปิด เดี๋ยวจะไปเปิดให้ดูนะ รหัสบังเกอร์ A วันนี้ก็คือ ตามนี้เลยนะ ได้แต่ login รับของอย่างเดียวตอนนี้ ไม่ต่างกันเท่าไหร่พี่ เพราะว่าตอนนี้ก็ไม่ค่อย อย่างที่บอกอะเล่นแล้วมันเริ่มรู้สึกหมดไฟ หนึ่งก็คือของมันเริ่มหายากขึ้นนะ แล้ว คือถ้าเมื่อก่อนเนี่ย อย่างที่บอกว่าเมื่อก่อนผมจะเป็นนักสายสะสมใช่ไหม สะสมชุด skin อะไรแบบนี้ครับ ถ้าสมมติ มันไม่รู้จะทำอะไรผมก็ไปเก็บแต้ม ฤดูกาล ฆ่าซอมบี้เรื่อยๆนะครับ เก็บ แต้มฤดูกาลไป พอแต้มมันถึงจุดที่เราสามารถเปิดกล่องแพ็คและฤดูกาลได้แบบเนี้ย ก็จะมีโอกาสได้ชุดอะไรแบบนี้ครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันต้องเติมแล้วอะพอมันต้องเติมใช่ไหม เราก็มานึกอีกทีว่าเอ้ยทำไมเราต้องเติมบ่อยๆวะ เอาน่ะเดี๋ยวอีกสักพักไฟมันก็จะกลับมาครับ เมื่อไหร่ไม่รู้นะ แต่ว่ายังทำคลิปเรื่อยๆแหละทุกคนไม่ต้องเป็นห่วง เรายังทำคลิปอยู่เรื่อยๆนะ ตราบใดที่ยังไม่ถึง 1,000 คลิปนะ <laughs> อีกนาน อีกปี2ปี ถ้า ID ไม่หายก่อนนะครับ Let's go to Bunker Alpha นะทุกคน เวลามาที่นี่อย่าลืมนะครับ จดรหัสกันไว้ด้วยนะ ใส่รหัสตามที่ผมบอกไว้เลยนะ ตึ้ง แต่จริงๆไม่ต้องจำก็ได้นะ ดูโฆษณาเอาก็ได้ นี่ครับ เดี๋ยวเราไม่ต้องไปขึ้นชั้น2ชั้น3ชั้น4นะทุกคน คุณลีออนแห่ง Resident Evil ได้ถามผมมาว่าเมื่อไหร่เราจะได้เล่นชั้น5ชั้น6 <laughs> นั่นสิ แล้วผมไม่เห็นมีวี่แววว่ามันจะเปิดชั้น5ชั้น6ให้เราเล่นเลยนะใน Bunker Alpha เนี่ย เพราะว่าทาง dev ไม่เห็นพูดถึงชั้น5ชั้น6เลยอะ เนี่ยครับ เนี่ย เราเอาของมาเติมตรงเนี้ยนะ เอ๊ะ เดี๋ยวผมไม่ได้เอามาเลย <laughs> อยู่ที่รถ น่าจริงด้วย ลงไปก่อน เป็นคนขี้หลงขี้ลืมครับ เอาบ้ง เอาสร้อยคอ เอาสมุดไว้ที่รถ อยู่ไหนนี่ ลืมเอามา แผ่นดิสด้วยนะ ไม่แน่ใจว่าถ้าเราไปเติมมันจะได้แผ่นดิสอีกแผ่นก่อนหรือเปล่า ถ้าได้มานี่คือแบบ ไม่น่าพกแผ่นดิสมาเกินเลย นี่ครับ เนี่ยเราสามารถเอาตั๋ว3สีนะ หรือจะเอาของที่ได้จากโหมดยากนะครับ เนี่ยอย่างที่บอกเนี่ย มาเติมตรงนี้ครับ ถ้าเติม level up แล้วมันก็จะได้แผ่นดิส แล้วก็มันจะมีอุปกรณ์อื่นอีกนะ แต่ว่าผมเติมไปหมดแล้วไง นี่แล้วก็แผ่นดิสมาใส่ตรงนี้ครับ terminal กลยุทธ์ มันก็จะเปิด map ที่เรียกว่าป่าดิสให้นะครับ แค่นี้เองเลย เดี๋ยวผมว่าผมมีไอ้นี่นะ นี่ไงพิมพ์เขียวหายาก มีอยู่6อันนะครับ มีหมดแล้วหรือเปล่าอ่ะ โถ นึกว่าจะได้อันใหม่บ้างนะ เอามา จึมจึม ทำไมรู้สึกว่าเหมือนจะซ้ำหมดเลย ซ้ำหมดเลยจริงด้วย เอาสิมา โอเค ซ้ำหมดเลยนะครับ ไม่ได้อะไรเลย ไป เดี๋ยวเราไปแวะที่ งานแฟร์แป๊บหนึ่งนะทุกคน เอาตุ๊กตาไปเก็บก่อน มันจะได้มีพื้นที่ในการเก็บของเพิ่มนะครับ มาแค่นี้จริงๆ มาเปิดป่าดิสครับ เก็บอาวุธไว้ก่อน จริงๆผมควรจะเน้นไปทำถิ่นฐานนะ ณ ตอนนี้ ต้องไปทำไอ้แผ่นกระดานนะ อัพกำแพง จริงๆตอนนี้ผมว่าผมน่าจะทำได้แล้วมั้ง เดี๋ยวค่อยไปปรับเปลี่ยนย้ายห้องอีกนิดนึงครับ ท่อไม่น่าจะได้ใช้ละ เอาของที่คิดว่าไม่น่าจะได้ใช้เก็บไว้ที่รถก่อนละกัน ไป ขอดูแต้มก่อนนะ ถ้าแต้มอีกนิดเดียวจะถึงก็อาจจะขอ จับไก่เดินเขาวงกตแล้วก็ปาบอลก่อนนะ ขอแวะแป๊บหนึ่ง แต่เมื่อกี้มันเหมือนเหลืออีกนิดเดียวเนาะ เดี๋ยวขอปาบอลหน่อยแล้วกัน เลขเข้ามา มีลูกบอลให้ปาด้วย เดี๋ยวนะ ต้องเอาไว้ใช้ ต้องเอาไว้2อันล่าง เอาปา เผลอกดปาเฉยเลย ตัวอ้วนได้แต้ม10แต้มนะครับ ตัวชมพูได้20แต้ม แล้วก็ตัวสีน้ำตาลได้30แต้ม นี่ เอาปาไม่โดน เฮ้ยทำไมรอบนี้ทำไมมันวืดจังเลย เฮ้ย ปาให้โดนสิ อ้าว เดี๋ยวเอามาเล็งใหม่ได้ไหม คุณมีฝีมือด้านขว้างลูกบอล อะไร เหมือนมีความ เหมือนอารมณ์แขวะนิดนึงนะเมื่อกี้ ปาไม่โดนไง เดี๋ยวสิ ต้องเล็งก่อน เมื่อวานยังปาดีอยู่เลย นั่นแหละเรียบร้อยครับ เรา เล่นที่แบบง่ายๆพอนะ เราลืมไปข้างหลังนี้มันมีของนี่ว่ะ นี่มันมีร้านค้า2ร้าน ร้านโชห่วย นี่ตุ๊กตา เอาปัจแจไปย่อยดีกว่า ช่วงนี้เหล็กกล้าก็ ล่อยหลอ เพราะเราต้องเอามาอัพกล่องไง พูดถึงกล่องนี้ต้องไปห้วยป่าอีกแล้วสินะ สวัสดีวิลเลียม เราขอเติมหน่อยเอ้ยแต่มันใกล้จะเต็มแล้วเห็นปะ34เนี่ย จับอุ้ยจับไก่จับไก่จับไก่ดีกว่า น่าจะได้พอดี เดี๋ยวขอจับไก่จับกุยจับไก่งวงแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน จับไก่งวงตัวที่จุดข้างหลังมันเป็นจุดเล็กๆอะ ถ้าตัวอื่นมันจะเป็นจุดยาวๆเห็นปะ รอแป๊บ รอเพลงจบแป๊บเราถึงจะสามารถจับไก่ได้ แต่ผมเห็นแล้วนะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง ไปไหนไปไหนมานี่ หลอกผมไม่ได้หรอก ได้ยังอ่ะอันนี้ นั่นแหละ level up แล้วทุกคน ได้แค่ตั๋วครับเพราะว่ารางวัลอื่นได้ครบแล้ว เอาตั๋วไปแลกเผื่อจะได้แบบถังแก๊สสักใบอะไรแบบนี้แบตเตอรี่ก็ได้เอาไว้ขุด carbon composite อิท ได้ปืนมากระบอกหนึ่งก็ยังดีดีกว่าไม่ได้เลยโอเคทุกคนงั้นเดี๋ยวเราไปที่ป่าดิสกันดีกว่านะครับ ไปเอาระเบิด C4 2 ลูกนะ ใช่ไหมมันก็2ลูกนั่นแหละ เพราะปกติไปตลอดก็ได้2ลูกตลอดนะระเบิด C4 กับปืนแมกนัมเก็บก็ได้มั้งเนี่ย แมกนัมมันเอาไว้ใช้ในอีเวนต์อะไรสักอย่างนะผมลืมละ ที่ว่ามันคราฟกระสุนได้ นี่ปาดิสครับลุย แมปนี้จะเกิดเฉพาะตอนที่เราใส่แผ่นดิสใน บังเกอร์อัลฟาเท่านั้นนะครับ ถ้าไม่ใส่ก็ไม่เกิดนะ แล้ว ถ้าแบบบางทีเรามาป่าตรงเนี้ย เราอาจจะเจอกล่องติดเชื้อก็ได้นะแต่ตั้งแต่เล่นมาผมยังไม่เคยเจอ เอ๊ะเมื่อกี้ผมบอกว่าอะไรป่าติดเชื้อกล่องติดเชื้อ เนี่ย <laughs> ตั้งแต่เล่นมาผมยังไม่เคยเจอกล่องติดเชื้อเลยอะ คือมันจะเป็นกล่องที่มันอยู่ในรังครับรังก็คือไอ้รังซอมบี้อะที่มันเป็นสีแดงๆเลือดอะ ปกติจะแบบ คือเห็นเขาว่าเปิด10กล่องจะเจอสัก2กล่องนี่ผมเปิดมา10กว่ากล่องแล้วยังไม่เจอเลย แปลกดีเหมือนกัน ของก็ดีนะทุกคนเห็นเปล่าระเบิด C4 2ลูกแสดงว่าวันพรุ่งนี้ผมก็จะสามารถไปปล้นบ้านแล้วได้แล้วสินะ งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปปล้นบ้านกันดีกว่านะครับ แต่ระหว่างนั้นเดี๋ยวผมต้องไปสู้กับ เอ้ยผมต้องไปเล่นเก็บดาวเนาะเก็บจีโนมต่อ ค่อยๆสะสมกันไป เอาประแจกลับบ้านเฮ้ยเครื่องนี้เฮ้ยประแจเราเก็บไว้ไหนนะเมื่อกี้ เอาเครื่องกับนี่ดีกว่า ประแจผมเก็บไว้ที่หมาหรือเก็บไว้ที่รถนะ ผมว่าผมเอาประแจมาด้วย เอาน้ำทิ้งไว้นี่ดีกว่า ประแจ เอานี่ก็ได้ปะ โอเคทุกคนงั้นคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับ มาเป็นคลิปแบบย่อยๆนะ ใครชอบเกมนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด Subscribe ให้กันนะครับ เดี๋ยวเราจะได้ กลับมาทำคลิปให้กับทุกคนได้รับชมเกี่ยวกับเกม Last Day on Earth ใหม่นะ โอเคถ้าไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวผมขอจบเกมไว้ที่เท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย